ประวัติโคราชหรือนครราชสีมาอย่างละเอียดตามช่วงเวลา หนึ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงสมัยทวารวดี ขอม ก่อนคศหกร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวก พบหลักฐานชุมชนโบราณหลายแห่ง บริเวณตำบลโนนสูงและอำเภอสูงเนิน เรียกว่าเมืองโคราคปุระ หรือโคราชและเมืองเสมา เจริญรุ่งเรืองในยุคขอม สร้างปราสาทหิน เรียกเป็นศูนย์กลางเชิงศาสนาและการปกครองบริเวณลำตะคอง เมืองเสมาเป็นศูนย์ของวัฒนธรรมพุทธพราหมณ์ สร้างพระปรางหลัก เคยพบศพแบบฝังร่วมกับเครื่องประดับสมัย สิบสามถึงสิบสี่ พุทธศตวรรษ สอง สมัยอาณาจักรขอม พศประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดินแดนโคราชอยู่ในอำนาจขอม ฟื้นฟูวัดปราสาทหิน เช่น พนมวัน หรือปราสาทพนมวัน และพิมาย หรือปราสาทหินพิมาย สร้างในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง จากหินทรายและศิลาแลงตามศิลปะแขวนขอม สาม ยุคอยุธยาการสร้างเมืองใหม่ พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมัยพระนารายณ์ พระองค์โปรดให้รวมเมืองโคราคะและเมืองเสมา ย้ายมายังตำแหน่งปัจจุบัน สร้างกำแพง คูเมืองป้อมปราการ สิบห้า ป้อม สี่ ประตู เรียกชื่อใหม่ว่า นครราชสีมา แต่เรียกกันว่าโคราช เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของอยุธยา คอยควบคุมการเคลื่อนข้ามแดน และเส้นทางภูมิภาคภาคอีสาน สี่ ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยรัตนโกสินทร์ หลังเสียกรุงครั้งที่สอง พศ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ทรงให้เจ้าพระยาโคราชรักษาอำนาจควบคุมเมืองพระยาน้อยใต้อำนาจนครราชสีมาด้วย พศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กบฏเจ้านครเวียงจันทน์ลาวนำโดยเจ้าฟ้าอนุวงศ์ยกกำลังมาถึงโคราช แต่ถูกท้าวสุรนารี หรือย่าโม ช่วยปกป้องเมืองไว้จนรอด ท้าวสุรนารี เกิด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียชีวิต หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบสอง สมรสกับเจ้าพระยาโคราช ได้รับพระราชทานยศหลังรบกับลาว สำคัญจัดสร้างรูปปั้นเซรามิกกลางเมือง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ห้า ยุครัชกาลที่ สาม สี่ ห้า การปฏิรูปการปกครอง ปัจจัยการปกครองแบบระบบมณฑล นครราชสีมาได้รับสถานะเป็นเมืองเอกในภูมิภาคอีสาน ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เริ่มเปิดเชิงพาณิชย์ ปราสาทหินประวัติศาสตร์ประเมินคุณค่าและท่องเที่ยว พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เริ่มสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพโคราช จนเป็นศูนย์กลางการคมนาคมสู่ภาคอีสาน หก สมัยสงครามโลกครั้งที่สองและยุคสงครามเย็น สงครามฝรั่งเศสไทย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีทหารจากโคราชเข้าร่วมขับไล่ฝรั่งเศส พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สร้างสนามบินกองทัพอากาศโคราช สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่งเก้าหกสอง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก ฐานทัพอากาศโคราชใช้โดยกองทัพสหรัฐและนิวซีแลนด์ช่วงสงครามเวียดนาม เจ็ด สมัยหลังปรับเปลี่ยนการปกครองและปัจจุบัน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งเก้าสามสอง หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นครราชสีมาเป็นจุดเริ่มกบฏบวรเดชหรือบวรเดช Rebellion แต่ถูกปราบลง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง สถานที่หลบภัยหลักของรัฐบาลหลังรัฐประหารแบบนิรภัยระนอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนึ่งเก้าเก้าสาม โศกนาฏกรรมโรงแรมรอยัลพลาซ่าพังทลาย ฆ่าชีวัตหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองศูนย์สองศูนย์ เกิดเหตุกราดยิงที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ฆ่าชีวิต ยี่สิบเก้า ศพ บาดเจ็บ ห้าสิบแปด คน สรุปประเด็นเด่น ด้านรายละเอียด ชื่อเมือง เดิมคือ โคราคะปุระ บวก เสมา รวมเป็น นครราชสีมา รู้จักทั่วไปว่าโคราช การปกครอง เมืองหน้าด่านสำคัญ ควบคุมอาณาเขตอีสาน เปลี่ยนสภาพเป็นมณฑลในยุคใหม่ ศิลปวัฒนธรรม มีโบราณสถานขอมทวารวดี เมืองเสมา พนมวัน พิมาย ผู้กล้าหาญท้าวสุรนารี ย่าโม เป็นสัญลักษณ์ความกล้าหาญในยุคสมัยลาวรุกราน เมืองยุคใหม่ ศูนย์กลางเศรษฐกิจและคมนาคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อมถนนและรถไฟ เหตุการณ์สำคัญ กบฏบวรเดช เหตุการณ์โรงแรมพัง เหตุการณ์กราดยิงเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เมืองเสมา เมืองเสมา ตำแหน่งที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่ ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากตัวอำเภอสูงเนิน ประมาณ ห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ใกล้ลำตะคองและห้วยไผ่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญ ลักษณะเมืองโบราณ ลักษณะผังเมือง รูปทรงรี คล้ายใบไม้ ยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร กว้างเฉลี่ย หกร้อยถึงแปดร้อย เมตร กำแพงเมือง คันดินสองชั้น เมืองในเมืองนอก สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร คูน้ำ ลึก สองถึงสาม เมตร กว้าง สิบถึงยี่สิบ เมตร ล้อมรอบพื้นที่ พร้อมประตูเข้าออก สี่ ทิศ โบราณสถานภายในเมืองเสมา เมืองเสมาผ่านการขุดค้นในช่วง พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยกรมศิลปากร และพบโบราณสถานกว่า เก้าถึงสิบเอ็ด แห่ง ได้แก่ ประเภท รายละเอียด วิหาร เช่น วิหารหินทรายขนาดใหญ่ มีลวดลายแบบศิลปะทวาราวดี สถูป เจดีย์แบบกลมและแบบเหลี่ยม มีลักษณะคล้ายพระธาตุเจดีย์ในพุทธศาสนา ศาสนสถาน บางแห่งสันนิษฐานว่าเป็นของศาสนาพราหมณ์ มีแท่นบูชา ฐานโยนี เป็นต้น พระพุทธรูป เจอทั้งแบบนั่งและนอน โดยเฉพาะพระนอนหินทราย ซึ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน โบราณวัตถุ เศษภาชนะดินเผา เครื่องประดับสำริด ลูกปัด เศษกระเบื้อง เป็นต้น ศาสนาและวัฒนธรรม พุทธมหายาน สะท้อนจากลักษณะพระพุทธรูปและการก่อสร้างพระเจดีย์ทรงเหลี่ยม พุทธเถรวาท บางวัดมีเจดีย์ทรงลังกาและธรรมจักรหิน ศาสนาพราหมณ์ไสยวนิกาย พบหลักฐานแท่นบูชา โยนี เป็นต้น เมืองโคราชปุระ เมืองโคราชปุระ ตำแหน่งที่ตั้ง อยู่ที่ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน ห่างจากเมืองเสมาเพียงประมาณ หก กิโลเมตร ที่มาและชื่อเสียง นักสำรวจฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นิยามเมืองนี้ว่าเป็นเมืองโคราชเก่า สันนิษฐานว่าเป็นศูนย์กลางชุมชนโบราณที่มีความต่อเนื่องยาวนานนับพันปี ชื่อโคราคปุระปรากฏในเอกสารบางชุดของสมัยอาณาจักรขอม ซึ่งหมายถึง เมืองของโคราหรือเมืองของกษัตริย์โครา โบราณสถานสำคัญ เมืองโคราชปุระมีการค้นพบปราสาทหินจำนวนมาก โดยมีลักษณะเป็นศิลปะขอมแบบบายนและนครวัด ชื่อสถานที่ ปราสาทโนนกู่ สร้างด้วยหินทราย มีศิลปะขอมแบบคลาสสิก ด้านหน้ามีบรรณาลัยเล็ก ปราสาทเมืองแขก มีลักษณะการจัดวางแบบวัดขอม มีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้า เมืองเก่า เมืองยาง พบร่องรอยโบราณสถานแบบเมืองศาสนา มีลานกว้างและแท่นบูชา ความสัมพันธ์กับเมืองเสมา เป็นไปได้ว่าเมืองเสมาและเมืองโคราชปุระมีบทบาทแตกต่างกัน เมืองเสมาเน้นด้านศาสนา ส่วนโคราชปุระอาจเน้นด้านการปกครองและเศรษฐกิจ อาจมีเส้นทางเชื่อมโยงกันตลอดลำลำตะคอง ถือเป็นภูมิสถานคู่ของอารยธรรมโบราณในพื้นที่โคราชตอนต้น สรุปเนื้อหาสำคัญ หัวข้อ เมืองเสมา เมืองโคราชปุระ ที่ตั้ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน ระยะทางจากกัน เมืองเสมา เมืองโคราชปุระ ประมาณ หก กิโลเมตร จุดเด่น คูน้ำคันดินสองชั้น พระนอนหินทราย สถูปมหายาน เถรวาท ปราสาทหินแบบขอม เช่น โนนกู่ เมืองแขก ศาสนา พุทธมหายาน เถรวาท พราหมณ์ พราหมณ์ไสยวนิกายเป็นหลัก ศิลปกรรม หินทราย อิฐ ศิลาแลง หินทรายละเอียด แผนผังขอม ความสำคัญ ศูนย์กลางศาสนาโบราณ ศูนย์กลางการเมืองวัฒนธรรมโบราณ